สวัสดีครับ วันนี้พบกับตั้มรถบ้านอีกแล้วนะครับผมวันนี้ตั้มรถบ้านมี ของสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะครับผม อ่ะ มาแนะนำกันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นรถที่หลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันที่จะใช้ แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยโอ้โหจับต้องได้มากได้ง่ายมาก ราคาบางๆเลยฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่ากันเลยฮะตัวนี้นะครับเป็น Benz Mercedes-Benz E สอง สองร้อย Kompressor Mercedes-Benz E สองร้อย Kompressor นะฮะ ปี สองพันเก้า ปี สองพันเก้า นะครับ ตัวรถสวยกริบมาแบบกริบกริบเดิมทั้งคัน อ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะมาดูที่ตัวรถกันเลยครับผม คันนี้นะฮะ เลขไมล์ไม่เยอะ เลขไมล์ไม่เยอะนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลแท้ๆ รถเข้าศูนย์ตลอดดูแลอย่างดีนะครับ มือเดียวออกห้าง อ่ะ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว ท็อป ในรุ่น อ่า E สองร้อย Kompressor เขาก็จะคือความบ่งบอกเขาก็จะเป็น Elegant นะฮะ ตัวนี้มี Elegant บ่งบอกแล้วล่ะ ก็จะเป็นตัวท็อป ตัวท็อปสำหรับตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของ รถ อ่าประกอบประกอบในประเทศประกอบในประเทศนะฮะ ถ้าเป็นพวกรถ เอ็ม จี พวกนี้มันเป็นรถนำเข้า อันนี้เขาเรียกรถธนบุรีประมาณนั้นนะครับผม อ่า เรามาดูไงว่าเป็นรถธนบุรีนะฮะ เนี่ยครับผม เนี่ยฮะ อย่างเงี้ย กรมสรรพสามิตมีเสียถูกต้องทุกอย่างเนี่ยฮะ มีติดมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยรถสวยๆกิ๊บๆตัวนี้ อ่าแอร์แบ็กหกใบนะฮะแอร์แบ็กหกใบ เนี่ยฮะ รถสวยๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เดี๋ยวเรามาดูรอบนอกก่อนดีกว่า อันนี้ภายในให้ดูเป็นน้ำจิ้มกันนิดนึงก่อน อ่า เนี่ยครับผม มาดูด้านท้ายกัน เนี่ยฮะ บ่งบอกความเป็น E สองร้อย นะครับ E สองร้อย E Class นะฮะ เป็นตัวกลางของเบนซ์เขา Kompressor Kompressor บางคนไม่อาจจะไม่รู้จักในระบบใน Kompressor ก็จะเป็นพวก ระบบอัดอากาศ จริงๆแล้วก็จะเป็น เหมือนเทอร์โบนั่นแหละฮะ เทอร์โบ แต่ถ้าเป็นเทอร์โบเนี่ยจะ ขับเคลื่อนขับเคลื่อนเทอร์โบด้วยระบบไอเสีย แต่ถ้าเป็นคอมเพรสเซอร์เนี่ยเป็นระบบอัดอากาศเหมือนกันจะขับเคลื่อนด้วยระบบสายพานนะฮะ อ่า โอเค มา ตัวนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะฮะ ท้าย ท้ายเปิดไฟฟ้า อ่ะ ลืมมาเปิดให้ดูนะครับ เปิดจากรีโมทได้นะครับผม อ่า ท้ายไฟฟ้า เปิดไฟฟ้านะครับ นะฮะ พอปิดแต่ปิด ปิดไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้าถ้าปิดก็เป็น manual ปกตินะฮะ ด้านท้ายสวยนะครับผม ท้ายสวยท้ายเดิมนะฮะ เนี่ยฮะ ล้อไหลนี่ไม่เคยแทบไม่เคยลงพื้น แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับ แบตเตอรี่ลูกหลังเพิ่งเปลี่ยน รถ body สวยเดิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เปิดไม่ลงไม่แรงยังไม่ได้แกะห่อนะฮะ อ่า อันนี้รีบมารีวิวให้ดูก่อนนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับแม็กแม็กคู่ตัวติดรถเลยนะฮะ เป็นแม็กสิบหกนิ้ว แม็กสิบหกนิ้วของเดิมโรงงานนะครับผม ใส่ยางด้วยโยโกฮาม่านะฮะ แอดแวนเดซิเบล อ่า มาดูในส่วนของ cockpit ผู้โดยสารและเบาะหลังกันนะครับผม เนี่ยฮะ ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับผม ด้านหลังค่อนข้างกว้าง เป็นเป็นรถลักษณะสไตล์ผู้บริหารนั่นแหละครับ ก็จะมีแอร์ แอร์ แอร์โซน โซนสามนะครับเรียกแอร์โซนสามอยู่ที่คอนโซลนะครับผม อ่า แอร์โซนสามอยู่ที่คอนโซล รถสวยเดิมเบาะสวยเดิมทั้งคันนะฮะ เบาะเดิมทั้งคัน หนังไม่ช้ำไม่โทรมเลยรถมือเดียว อ่า มา มาดูในส่วนของ cockpit ผู้โดยสารกัน อึ๊บ อ่า มา เดี๋ยวตามพาดูนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้ารอบทิศทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบทิศทาง memory สี่จุดใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับผม อ่า ตัวนี้เป็นบิลเพิ่งเข้า เข้าเช็คศูนย์รอบสุดท้ายนะฮะ นี่ไว้ให้ แอร์แบ็กทั้งหมด หก ใบนะครับ นี่ช่องเก็บของนะฮะ วิทยุซีดีเดิมนะครับผม อ่า ทั้งซ้ายและขวานะฮะ เป็นปรับไฟฟ้าเหมือนเหมือนกันนะฮะ รถสวยพวงมาลัยเดิมนะฮะ คันนี้ไม่มีการแบบบิ้วพ่นสีใดๆทั้งสิ้น กระจกมองหลังตัดแสงนะครับ เป็นมาตรฐานของรถเบนซ์อยู่แล้ว ที่สำคัญคือคันนี้มีกุญแจสำรองให้ครบนะครับ มีกุญแจสองดอกนะฮะ กุญแจสองดอกให้ ก็คือเอาไปใช้งานได้ทันทีเลย จริงๆที่ขายรถพวกนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวของตั้มเองแหละ ก็คือว่าอย่างที่บอกฮะ ก็คือมันเป็นรถที่น่าใช้ น่าใช้มาก ก็สำหรับกลุ่มคนที่เล่นเบนซ์กันเนี่ย รถรุ่นนี้ก็จัดว่าเป็นเบนซ์รุ่นสุดท้ายละที่ระบบ เอ่อ ระบบการดูแลรักษาของมันเนี่ย เรียกว่าไม่ยาก ไม่ยากสักทีเดียว เป็น อ่า เรียกว่าคนหากันหาใช้กันอ่ะ มันใช้สะดวกซ่อมง่ายอะไหล่มีเยอะนะฮะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น minor change minor change เนี่ยเป็นเขาเรียกรุ่น รุ่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็นหน้าเหลี่ยมๆนิดนึง ก็จะนี้เขาเรียกหน้าธนู หน้าธนูนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวตามเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับผม อืม โอเค อ่า ตัวนี้นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับผม เนี่ยฮะ ซอกสวย ซอกสวยแก้มซ้ายขวาสวยพับในสวย เรียกว่าเดิมทั้งคันฮะ เดิมทุกกระเบียดนิ้วเลยคันนี้ เดิมจริงๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอธิบายถึงเรื่องเครื่องยนต์อีกทีหนึ่งตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี อัดอากาศด้วยระบบคอมเพรสเซอร์นะฮะทั้งหมดเอ่อจะจะได้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ เอ่อสองร้อยกว่านิวสองร้อย สองร้อย สองร้อยนิดๆนิวตันเมตรนะครับผม เรื่องการขับขี่นะฮะก็ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ประหยัดประหยัดแล้วก็อัตราการเร่งดี เฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยจากดูจากกราฟดูจาก paper เข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสิบ สิบเอ็ดถึงสิบสามกิโลต่อลิตร นะฮะสิบสามถึงสิบ สิบเอ็ดถึงสิบสามโดยประมาณนะฮะ ก็อยู่หลักๆขึ้นอยู่กับ อารมณ์ของการขับขี่นะครับ ตัวนี้นะฮะมีระบบฉีดน้ำไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะไฟหน้าพวกนี้มันเป็นลักษณะเขาเรียกว่า ปรับได้ ปรับอัตโนมัติปรับตับปรับเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับผมสปอตไลท์ปรับเลี้ยวตามพวงมาลัยมาให้นะฮะออปชันก็ถือว่าค่อนข้างเต็มนะฮะออปชันถือว่าค่อนข้างเต็ม อ่ะ แล้วทีนี้นะฮะเราดูเครื่องยนต์แล้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนนะครับ มาดูมาดูในส่วนของ cockpit คนขับกันนะฮะ มาดูในส่วนของ cockpit คนขับกัน เดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องสักนิดหนึ่งนะครับ อืม อ่า มาเดี๋ยวตั้มพาดูครับ อ่า ตัวนี้แอร์นะครับ ระบบแอร์เป็นออโต้ ออโต้แยกสองโซนนะครับ แยกสองโซน แยกเป็นซ้ายและขวานะฮะปรับอุณหภูมินะครับ วิทยุเป็น ซี ดี นะครับผม อ่า ขออนุญาตปิดก่อนดีกว่า อ่า เลขไมล์นะครับผมปึ๊บ อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลนะครับ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลนะฮะ รถถือว่าด้วยอายุอานามนะฮะ ปี สองพันเก้านะจนถึงวันเนี้ย เรียกว่าวิ่งน้อยอ่ะเรียกว่าวิ่งน้อย เจ้าของรถมีหลายคันครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างนะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวตามให้ดูเล่มนะครับผม มือเดียวออกห้างมาเลยนะครับ ลำดับที่หนึ่ง Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับผม Benz Leasing นะครับ ลำดับที่สองก็คือเจ้าของรถนะฮะ อ่า รถมือเดียวออกห้าง รถสวยๆ เล่มสวยๆ กุญแจสำรองมีครบนะฮะ อ่ะ มาเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องดีกว่า ปึ๊บ อ่ะ โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปสรุปราคากัน ฮะ ราคาคันนี้โอ้โห จริงๆ ถ้าเป็น ในในยุคก่อนๆแล้วราคานี้นะแม่ แบบคงขายดีมากๆเลยแต่ตอนนี้ราคาเรียกว่าบางเบามาก อ่ะ โมเยอะละ โมเยอะละ Mercedes-Benz นะครับ อี สองร้อย Kompressor นะฮะ Elegant นะครับผม รุ่นนี้นะฮะตั้มรถบ้านนะครับนำเสนอเลยอยู่ที่ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ เบนซ์นะฮะ สองแส หกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ สนใจคันนี้นะครับ โทรหาตั้มรถบ้านได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ฟังอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ คิดถึงรถสวยๆนะฮะ คิดถึงตั้มรถบ้านไม่ได้มีขายแต่เพียงฮุนไดอย่างเดียวนะครับ จริงๆต้องมี รถพวกนี้เป็นอารมณ์ของความชื่นชอบของคนขายดีกว่า นะฮะ เรียกว่าความชื่นชอบส่วนตัวแล้วกันนะฮะ เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กที่จะได้สัมผัสรถพวกนี้นะฮะ จริงๆอย่างที่บอกเราคัดรถมาเนี่ย เราคัดมารถเนี่ย เราคัดมาเหมือนเราใช้เองอ่ะ เราใช้มาตรฐานเราได้ เราถึงนำมาขาย ขายนำเสนอให้เพื่อนๆนะฮะ อืม รบกวนนะครับเพื่อนๆนะฮะ มาดูหาข้อมูลกันดูรายละเอียดกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้การตั้ม อธิบายผิดถูกยังไงนำเสนอกันได้นะครับผมรบกวนนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องรถดี Channel ด้วยนะครับผม ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ